สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างสูตรนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันพี่น้องเข้าระยะยาวเหมือนกันสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็นะครับ 15 งวดนะครับ ก็หลุดไปงวดเดียวนะครับ หน่วยล่างสูตรนี้นะครับ หน่วยล่างสูตรนี้นะครับ 15 งวดหลุดไปงวดเดียวนะครับ ก็น่าสนใจมากครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ บางทีบางสูตรเขาก็อาจจะเดินมาแบบระยะยาวก็บางทีก็หลุดบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติของสูตรนะครับ เป็นธรรมชาติของสูตรหวยนะครับ พี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะครับ ยามเขาเดินบ่อยๆ เดินมากมันก็เหนื่อยนะครับ ก็เหมือนเรานะครับ เดินไปโน่นไปนี่เดินมากเราก็หยุดพักนะครับ หายเหนื่อยเราก็เดินต่อเนี่ยก็เหมือนตัวเลขนี่แหละครับพี่น้องไม่แตกต่างกันมากนะครับ ตัวเลขก็ถ้าเขาเดินเยอะๆเขาก็อาจจะเหนื่อยได้เหมือนกัน เหนื่อยล้าก็อาจจะหยุดบ้างนะครับ เบรกบ้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาลุ้นเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลาพูดมาก เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาลุ้นที่ไปที่มาของสูตรนี้นะครับ งวดแรกได้ 875 พี่น้องผมไปไวเลยพี่น้องเพื่อไม่อยากให้คลิปยาวนะครับ ได้ 875 ผลลัพธ์ก็ออกที่ 85 งวดนี้มา 2 ตัวมาทั้งหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกของสูตรนี้นะครับ แล้วถัดมาได้ 986 พี่น้องได้ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ 06 เลข 6 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ แล้วถัดมาได้ 986 นะครับ ได้ 986 ผลก็ออกที่ 87 นะครับ งวดนี้เบนมาเป็นหลัก 10 นะครับพี่น้อง ถือว่าก็ยังเดินต่อพี่น้อง ก็ผ่านเป็นงวดที่ 3 นะครับ แล้วถัดมาได้ 097 พี่น้องได้ 097 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 20 งวดนี้นะครับ เลข 0 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 4 พี่น้อง แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 764 ผลก็ออกอยู่ที่ 06 พี่น้อง เลข 6 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 5 นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 431 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 91 พี่น้อง เลข 1 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่าง ก็ผ่านเป็นงวดที่ 6 ของสูตรนี้พี่น้อง แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 986 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 26 นะครับ เลข 6 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 7 ของเขานะครับ แล้วถัดมาได้ 542 นะครับพี่น้อง ได้ 542 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 50 พี่น้อง เลข 5 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 8 พี่น้อง แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 431 ผลก็ออกที่ 63 พี่น้อง เลข 3 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 9 พี่น้อง ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 3 นะครับ แล้วถัดมานะครับได้ 431 นะครับ ได้เหมือนกันเลยครับ 431 แต่ผลลัพธ์ก็ออกที่ 31 นะครับ งวดนี้มา 2 ตัวเลยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 10 นะครับ แล้วถัดมานะครับพี่น้อง ถัดมาได้320นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ ออกอยู่ที่58พี่น้อง ไม่มีเลข5แล้วก็ไม่มีเลข8นะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็พลาดไปไม่เป็นไร ติดตามงวดถัดมานะครับพี่น้องติดตามงวดถัดมานะครับ ได้764พี่น้องได้764ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่77นะครับพี่น้อง มาเบิ้ลนะครับมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่12เขานะครับ แล้วถัดมาพี่น้องถัดมาได้108นะครับผลลัพธ์ก็ออกที่61พี่น้องเลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่13นะครับ แล้วถัดมานะครับ ได้875นะครับได้875ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่87ภายในงวดนี้นะครับพี่น้อง ได้87นะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่14ของสูตรนี้นะครับพี่น้องครับแล้วถัดมานะครับได้097พี่น้องได้097ผลลัพธ์ก็ออกที่37พี่น้องภายในงวดนี้นะครับเลข7ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่15พี่น้อง แล้วถัดมานี่เองนะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ได้986พี่น้องได้986ผลลัพธ์ก็ออกอะไรนะครับงวดที่ผ่านมา ออกอยู่ที่22ใช่ไหมครับ นะครับ ออกอยู่ที่22ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้986ไม่มีเลข2เลยพี่น้องไม่มีเลข2ให้เห็นเลยนะครับตามสูตรนะครับก็ถือว่าพลาดไปพี่น้องนะครับ สูตรนี้หน่วยล่างนะครับ16งวดพี่น้อง16งวด หลุดไป2งวด หลุดไปงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่22นะครับ แล้วงวดนี้เขาจะเป็นงวดที่17ของเขานะครับว่าเขาจะกลับเข้ามาเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง นะครับงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่58นะครับหลังจากนั้นเขากลับเข้ามาเดินต่อนะ เดินเข้ามา4งวดรวดนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้เขาก็หลุดลงอีกนะครับ มาลุ้นกันว่างวดที่17นี้เขาจะกลับเข้ามาเดินต่อหรือเปล่านะครับถ้ากลับเข้ามาเดินต่อนี่ก็น่าจะนะครับมาให้กัน มาลุ้นมาแบ่งปันกันยาวนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับพี่น้องนะครับ โปรดเข้าใจตรงกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็เอามาแบ่งปันกันนั่นแหละพี่น้อง จะผิดจะถูกก็อยู่ที่สูตรนะครับผมก็ไม่ได้หยิบตัวเลขแล้วก็มาวางไว้ตามสูตรทุกๆสูตรนะครับก็ทำตามสูตรบวกเลขคิดคำนวณตามสูตรนี่แหละครับพี่น้องนะครับพี่น้องก็คงจะเห็นนะครับ สูตรทุกสูตรก็เราไม่ได้นะครับเราไม่ได้ปิดบังนะครับเราบวกให้เห็นซึ่งหน้าเลยครับพี่น้องนะครับพี่น้องก็บวกตามไปด้วยนะครับผิดถูกก็นะครับ ทักท้วงเข้ามานะครับหรือว่าเม้นเข้ามานะครับก็ยินดีพร้อมแก้ไขให้นะครับ มาลุ้นเลยที่ไปที่มาสูตรนี้เป็นอย่างไรบ้างผมใช้ตำแหน่งไหน มาคิดคำนวณให้เป็นสูตรนี้นะครับพี่น้องมา เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับนี่ สูตรจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเห็นไหมครับสูตรจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะได้ตามนี้เลยนะพี่น้องเห็นไหมครับ986นะครับผลก็ออกเลยนะครับ ผลตัวเลขออก22พี่น้องเห็นไหมครับ ก็ถือว่าพลาดไปนะครับงวดนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็ติดตามกันใหม่ครับ ติดตามกันใหม่ตัวเลขก็แค่3ตัวนะครับพี่น้อง พี่น้องชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับเผื่อพี่น้องมีเด่น จากท่านอื่นมานะครับว่าสูตรนี้แม่นนะครับก็ลองมาประกบคู่กับสูตรนี้ดูนะครับเผื่อมีโชคกันนะครับพี่น้องนะครับเผื่อมีโชคกันนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้แหละครับพี่น้อง รางวัลที่1งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับรางวัลที่1งวดที่ผ่านมา461 252พี่น้อง461 252แล้วก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับแล้วก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นี้นะครับพี่น้อง จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นี้นะครับ รางวัลที่1ออกเลยนะครับที่ผ่านมา4นะครับพี่น้อง461ใช่ไหมครับ461แล้วก็252พี่น้อง2แล้วก็52 2ตัวล่างก็ออก22นะครับที่ผ่านมา เลขหน้า3ตัวครั้งที่1ก็คือตัวนี้พี่น้องเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องเห็นครับ จะมี2รางวัลอ่ะรางวัลที่1รางวัลที่2อันนี้ก็จะเป็นเลขท้ายก็มี2รางวัลเหมือนกันครับรางวัลที่1และรางวัลที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับรางวัลที่1 3ตัวหน้าครั้งที่1นี้นะครับพี่น้องนะครับ655นะครับพี่น้อง655นะครับ6แล้วก็5 5นะครับพี่น้อง จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ เห็นกันชัดหรือเปล่าเนาะพี่น้องเห็นกันชัดหรือเปล่าครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง ตามมาร์กตามขีดกันไปเลยนะครับพี่น้องนะครับ หลักร้อยบนก็บวกกัน1ครั้ง10บนก็บวกกัน1ครั้งหน่วยบนก็บวกกัน1ครั้งแล้วก็หน่วยล่างนะครับก็คือเลข2บวกกัน1ครั้ง ตามขีดเลยพี่น้อง นะครับ ตามขีดกันเลยพี่น้อง บวกกันตามขีดนี่แหละพี่น้องนะครับแล้วก็บวก2คงที่ทุกครั้งเลยนะครับเห็นไหมครับ บวก2คงที่ทุกครั้งเลยวิธีคิดวิธีคำนวณของสูตรนี้นะครับ มาบวก คิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็บวกกัน2ขีดนะครับเลข5ก็ได้เลข10 10ก็วางเลข0ไว้พี่น้องนะครับ ก็ได้ตามนี้เลยพี่น้อง มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้ ได้3ตัวนะครับสูตรนี้นะครับ2บวก5ได้7นะครับ7บวก2ก็ได้9ใช่ไหมครับพี่น้อง9บวก2ก็ได้11นะครับวางเลข1ไว้พี่น้อง1บวก6ได้7นะครับ7บวก5ก็ได้12ใช่ไหมครับ7บวก5ได้12วางเลข2ไว้2บวก0ก็ได้2นะครับ2บวก2ก็ได้เลข4นะครับก็ได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมาทวนกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความถูกต้องของตัวเลขนะครับพี่น้อง2บวก5ได้7นะครับ7บวก2ได้เลข9นะครับ9บวก2ได้11นะครับวางเลข1ไว้นะครับ1บวก6ก็ได้7นะครับ7บวก5ก็ได้12วางเลข2ไว้พี่น้อง 2บวก0ก็ได้2นะครับพี่น้อง2บวก2คงที่ก็จะได้เลข4นะครับถูกต้องนะครับได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ4แล้วก็บวก9คงที่พี่น้อง 4บวก9ได้13นะครับ4บวก9ได้13ก็วางเลข3ไว้นะครับพี่น้อง เป็นตัวเด่นตัวที่2นะครับ 3บวก8คงที่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง3บวก8คงที่ก็จะได้11ใช่ไหมครับ ได้11ก็วางเลข1เป็นตัวเด่นตัวที่3พี่น้องใช่ไหมครับ วางเลข1ไว้นะครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับได้4 3 1พี่น้องจะมาตัวไหนกันนะครับเป็นหลักหน่วยหรือว่าจะมาเป็นหลักสิบผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ได้เลยนะครับพี่น้อง ได้4 3 1นะครับพี่น้อง4 3 1มาลุ้นกันพี่น้องว่าเขาจะเดิน ต่ออีกหรือเปล่านะครับเป็นสูตรนี้นะครับหน่วยล่างนะครับ ถ้าเขาเดินต่อนะครับคาดหวังว่าเขาจะเดินยาวนะครับพี่น้องถ้าเขาเดินงวดนี้นะครับงวดที่17นี้ เขาจะเดินยาวนะครับ สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับ <coughs> พี่น้อง นะครับลองสังเกตดูนะครับเลข4ไม่มานานแล้วนะครับพี่น้องพอดี สูตรนี้งวดนี้มีเลข4ด้วยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ2ตัวล่างนะครับ เลข4นะครับ พี่น้องสังเกตดูไหมครับเลข4ไม่มานานแล้วนะครับ พี่น้องติดตาม นะครับพี่น้องติดตามงวดนี้ให้นะใกล้ๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ กี่งวดแล้วพี่น้อง นะ 15 งวดนะครับ พี่น้องที่เห็นนี่พี่น้องครับ เลข 4 ไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ล่างนะครับ พี่น้อง บนก็ส่วนบนนะครับ พี่น้องครับ ไม่มีให้เห็นเลยพี่น้องเรื่องงวดนี้เขาได้เลข 4 ด้วยนะครับ พี่น้อง 431 ระวังไว้ด้วยนะครับ พี่น้อง ระวังเลข 4 ไว้ด้วยนะครับไม่ได้ชี้นำนะครับ มีโอกาสมาสูงนะครับ เพราะว่าเขาไม่มานานแล้วนะครับ มีโอกาสมาสูงนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนั่นแหละพี่น้องนะครับ ผมชอบเฉยๆนะครับ ชอบส่วนตัวผมเลข 4 งวดนี้นะครับ ว่าเขาจะมาหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่มานานแล้ว พอดีสูตรนี้ก็มีเลข 4 ด้วยนะครับ พี่น้องนะครับโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนั่นแหละครับ ผมก็บังคับกันไม่ได้หรอกนะครับ ว่าพี่น้องต้องชอบตัวนั้นตัวนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ทางช่องไม่เคยคิดแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ชื่นชอบส่วนตัวก็มาแสดงให้เห็นนะครับ ก็ไม่ได้บังคับกันเลยนะครับ พี่น้องก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ชื่นชอบตัวเลข ก็จะเอาไปใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนั่นแหละชอบก็ลองเอาไปติดดู ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปแค่นั้นเองนะครับ ก็อื่นใดก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้กดแชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับ ก็กรุณานะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาหรือว่าสูตรเด็ดๆนะครับ ถ้าผมอัปโหลดลงไปแล้วก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องทันทีนะครับ เวลาพี่น้องได้กดติดตามให้ทางช่องไว้นะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องเลยนะครับ ขอให้พี่น้องมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็กดดูเลยนะครับ ช่องไทยพารวยนะครับ ก็จะออกหรือว่าจะมีคลิปให้ดูให้เห็นนะครับ ถ้าพี่น้องไม่กดติดตามก็จะไม่มีการแจ้งไปหาพี่น้องเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้ากดติดตามกันแล้วก็เวลาผมลงคลิปก็จะเจอกันทุกครั้งนะพี่น้องถ้าผมลงคลิปนะครับ ถ้าพี่น้องได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ